สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอ แนวทางของประชานิยมค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ประชานิยมงวดที่แล้วเขาหลุดนะคะ งวดที่นี้ งวดนี้มั่นใจแน่ว่าเขาต้องมาแน่เลยสี่ตัวนี้ติดที่บนด้วย น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัว อ่า งวดนี้ค่ะเด่นหน้าปกค่ะสาม สี่ หก แปดจ้า ตรงนี้สองตัว สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แคปไปดูได้ค่ะ หน้าจอ หน้าปก อ่า หน้าปก อ่า มาดูผลงานงวดที่แล้วของเขาก่อน งวดที่แล้วหลุดนะคะ ติดหนึ่งล่างค่ะ ติดแค่ตัวล่างนะ ติดหนึ่งที่ล่างนะ แต่ว่าบนเขาหลุดนะคะ แต่แอดจะถือ ส่วนใหญ่แอดจะจับเป็นที่บนนะ ออกล่างแอดก็ถือว่าหลุดแค่นั้นแหละ อ่า มาดูสถิติก่อนดิ ประชานิยม เดี๋ยวแอดหาก่อน อ่า ข้อมูลย้อนหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวด อ่า งวดหนึ่งเดือนหกนะคะ ติดที่บนนะคะ สามมาหลักหน่วยบนค่ะ งวดสิบหกเดือนหก ห้า ติดที่หลักร้อยบนค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด ศูนย์ ติดที่หลักสิบบนค่ะ งวดนี้ค่ะ หลุดนะคะ แอดถือว่าหลุด ถ้าไม่ติดบนแอดก็ว่าหลุดแค่นั้นแหละ ติดล่างก็ไม่ถือว่าว่านั่นหรอก อ่า ต่อไปงวดวันที่หนึ่ง เดือนแปดหกเจ็ด สามสี่หกแปด อ่า ประมาณนี้จ้า ดูหน้าข้างในปกค่ะ ดูข้าง อันนี้ดัชนีรายวันใครจะแคปไปดูแคปได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกไปนั่งดูอ่ะตรงนี้เอ็ดแอดชอบ ให้ดูเลขหยดเทียนงวดนี้ หนึ่งสี่แปดเก้า มาทุกงวดหลักสิบรางวัลที่หนึ่งอ่าครั้งนี้หลักสิบสองตัวรัฐบาลถูกทุกงวดมีสองห้าสามหกเจ็ดค่ะ ดูข้อมูลของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วรางวัลที่หนึ่งก็หลุดท้ายก็หลุดนะคะส่วนใหญ่แอดจะชอบจับตัวที่เขาชนกัน อ่างวดนี้ไม่มีชน งวดนี้หนึ่งสี่แปดเก้าสองห้าหกเจ็ดงวดนี้ก็ไม่มีชน โครงสร้างงวดนี้ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะแคปไปดูได้ค่ะ บนสิบหกชุดตรงๆบนมีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปดจ้านี่ล่างนะคะ ล่างตรงๆก็จะมีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หกแคปได้ค่ะเสียง เสียง ที่ได้ยินเสียงเบาๆนี่คือเสียงฝนนะคะฝนเริ่ม เริ่มจะตกมาเบาๆแล้ว เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ดูโครงสร้างงวดที่แล้วค่ะ ตรงๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลย ตรงๆทั้งบนทั้งล่างงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะถ้าเขาเข้า งวดที่แล้วงวดนี้ส่วนใหญ่ก็จะหลุดเขาก็จะไม่เข้า อ่า ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ตัวที่เดี๋ยวดูก่อนแปดก็มา เจ็ดก็มาอ่ารอลุ้นกันว่ายังไง อ่าหน้านี้ค่ะมังกรไฟค่ะ มังกรไฟเด่นรางวัลที่หนึ่งหนึ่งห้าแปดค่ะงวดนี้หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกห้า ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าหกจ้าเด่นหลักร้อยค่ะหนึ่งห้าแปดเก้าค่ะท้ายสองตัวสองสี่เจ็ดค่ะสี่สี่สามสี่ห้าสี่แปด เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดแคปได้แคปค่ะที่รักอ่า จะให้ดูงวดที่แล้วไม้ตัวเด่นค่ะ สามมานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะมังกรไฟ อ่าหน้านี้อาจารย์ชัยแน่นอน อาจารย์ชัยแน่นอนงวดนี้ค่ะ ให้ศูนย์กับสามนะคะ จะมีศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์ แปด สาม แปดอ่าตรงนี้สองตัวท้ายให้ห้ากับเก้า ห้า สี่ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดค่ะฝากให้ด้วยค่ะสองชุดศูนย์ แปดกับเก้า เจ็ดชุดเดียวค่ะ เก้า เจ็ดก็น่าสนนะออกบ่อยนะล่าง มาดูอาจารย์ชัยงวดที่แล้ว อาจารย์ชัยให้หกสามออกสามหกถือว่าเข้านะคะตัวเดียวก็ให้แค่หกสาม อ่ากลับตัวกันนิดเดียว อ่าฝั่งนี้ค่ะแคปได้แคปนะคะ ผลงาน น่าจะเป็นของฉลากธกสถ้าใครชอบเล่นก็แคปไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวจะเทียบของเก่างวดที่แล้วให้ดูอ่าไม่รู้ว่าออกอะไรเนาะงวดที่แล้ว ธกสประมาณนี้ค่ะ ข้างนี้ไม่มีอะไรนะคะทางนี้อ่าวันละเรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้นะเสือจัดให้ค่ะหลักสิบหนึ่งห้าเจ็ดแปดค่ะ อันนี้ก็หลักสิบศูนย์ ศูนย์สามหกเก้าอันนี้หลักหลักสิบล่างหลักสิบหนึ่ง รางวัลหนึ่งให้แปด มีแปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดเจ็ดอันนี้ล่างก็จะมีสามหนึ่งสามสองสามห้าสามเก้าจ้า อืม แน่ดูดู ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน อันนี้ให้หนึ่งให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเขาด้วยให้กลับตัวเลยนะให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งล่าง ให้บนนะคะเนี่ย แล้วก็นี่หกสาม หกสามมันมันออกบนนะเขาให้ล่างนะฝั่งเนี้ย สองตัวรัฐบาลอืมนะเสือเขาก็ประมาณนี้ค่ะ ให้หกสามออกสามหกบนอืมกลับไปกลับมาเออ นะงวดนี้จะจะเป็นยังไงไม่รู้ อ่าแคปได้แคปนะคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ อืมหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ แนวทางอะไรก็ไม่รู้ อ่าฝั่งนี้ค่ะ อ่าหน้านี้หน้าที่สิบเอ็ดแล้ว ต่อไปทิพย์อุบลหน้าที่สิบสอง สิบสองทิพย์อุบลค่ะ เด่นสามเจ็ดเก้าค่าสามมีสามหนึ่งสามหกสามแปด เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าแปดค่ะล่างสุดเลย สองตัวรัฐบาลสองตัวล่างรัฐบาลศูนย์สองเก้าสองก็สองศูนย์สองสี่สองเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดเลยค่ะ ที่อุบลงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่า นี่ของเขาเลขประชานิยม สองถึงสามตัว อ่า งวดนี้ค่ะ ให้เด่นสามกับห้าค่ะ จะมาคู่กันนะคะ จะจะมี หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า ค่ะ สามตัวสาม แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด ห้า อ่า สองตัวล่าง ศูนย์ กับ แปด ค่ะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้เลยค่ะ อืม เสียดาย สองก็มา หกก็มานะคะ หกมาบน สองมาล่าง อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่า ศิลามณีชี้ทางรวยงวดนี้ค่ะ บนสุดเลยอาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยให้เด่นที่เก้ากับสองนะคะ จะมี หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า สอง ห้า ห้า สอง หก สอง ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด สอง แปด สอง ค่ะ ตรงนี้ หลักร้อยบน หลักร้อยบนเล็กๆตรงนี้ อ่า มีหก มีเจ็ด มีแปด มีเก้าค่ะ งวดนี้ แคปไปดูได้จ้า ลูกชายมาขอเข้าห้องน้ำมาใส่ อ่า อาจารย์ศิลามณีไม่เข้านะคะ งวดที่แล้วหลักร้อยตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะ อ่า หน้านี้จ้า ทวีโชคลาภ เด่นสามตัวงวดนี้ทวีโชคลาภมีหนึ่งมีสี่มีหกนะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่ศูนย์สี่ห้าสี่แปดสี่เก้า หกศูนย์หกห้าหกแปดหกเก้า ประมาณนี้เลยค่ะ ชุดเด็ดสามตัวค่ะ แคปไปดูได้ค่ะ ทวีโชคลาภงวดที่แล้วให้เข้าที่สองหนึ่งล่างนะจ๊ะ ทวีโชคลาภก็จะมาติดที่ล่างเนาะ อันนี้เข้าที่ล่าง สองหนึ่งตรงๆ อ่าหน้านี้ค่ะศูนย์พยากรณ์เลข วิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งค่ะหลักสิบ สี่เจ็ดแปดค่ะหน่วยศูนย์หนึ่งสามค่ะประกบก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามตัวเดียวมัดใจแปดค่ะจัดเต็มแปดหนึ่งค่ะ โอ้ แปดหนึ่งด้วย ปิดเสียง เปิด อ่า งวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วเขาให้ที่หกให้หกสามออกสามหกตัวเดียวเขาก็หกนะคะถือว่า เข้าอยู่นะตัวเด่นเขา อ่าหน้านี้ค่ะหน้าสุดท้ายแล้ว เลขท้ายรางวัลเลขท้าย เด่นหลักสิบสองสามห้าเด่นหลักหน่วยสี่หกเจ็ดค่ะก็จะมีสองสี่สองหกสองเจ็ดสามสี่สามหกสามเจ็ดห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดตัวเดียวห้าค่ะจัดไปห้าหกนะคะ แคปไปดูได้จ้า อ่าเขาให้ให้หนึ่งก็ถือว่าเข้าเข้าอยู่นะ ให้ตัวเด่นเข้าเข้าอยู่นะ เขาให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งนะคะล่างอ่า ประมาณนี้เลยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ตัวเด่นก็ถือว่าเด็ดอยู่ อ่าสรุปนาทีสุดท้ายงวดนี้ค่ะของประชานิยมค่ะ ให้เก้านะคะจะมีหนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง เก้า สาม ห้า เก้า หกเม็ดเดียวค่ะหก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปดค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ อืมนาทีสุดท้ายงวดที่แล้วปังมาก อ่า ของเขางวดที่แล้วให้สามหกตรงๆเลยให้เด่นสามด้วยนะ ล่างก็ให้ศูนย์ไม่เข้านะคะ อ่าแต่ข้างบนก็ให้ตรงๆเลยจ้า แคปไปดูได้จ้าหนึ่งสองสามสี่จ้า อ่าหน้านี้ค่ะ หน้าสุดท้าย สิทธิเอกขุนอินเด่นสามตัวมีหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะงวดนี้แคปไปดูได้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเข้าแค่ตัวเด่นนะเอ็ดว่าอ่างวดที่แล้วเขาก็เข้าแค่ตัวเด่น เข้าแค่สามเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อ่าท้ายปกประชานิยมงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แอดจะสลับหน้าปกให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่า ประมาณนี้เลยค่ะ